สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์สำหรับคนรอรักเก่า ประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ว่าคนรักเก่ามีเกณฑ์กลับมาไหม ความคิดความรู้สึกสถานการณ์ต่างๆนะคะ และแยกย่อยอีก 12 ราศีที่เป็นคนรักเก่าของชาวกุมภ์เนาะ ส่วนการนับราศีเนี่ยก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ สถานการณ์ความรักของชาวกุมภ์คนรอรักเก่าเป็นยังไงบ้าง Justice 6 ไม้เท้า 2 ไม้เท้า Lovers 2 เหรียญนะคะ สำหรับสถานการณ์ความรักของชาวกุมภ์ เป็นฟีลของการที่ อยู่ในจุดที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะไปทางไหน มี2ทางให้เลือกคือทางใหม่แล้วก็ทางเก่า ทางใหม่ คนที่เข้ามาดูเขาจะจริงใจกับคุณนะคะ ดูเขาจะจริงใจแล้วก็ดูจะจริงจังด้วย อีกอย่างหนึ่ง ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาคนนั้นคนใหม่นะ เริ่มมีความชอบ เริ่มมีความรู้สึกชอบ เริ่มมีความรู้สึกที่กำลังจะหลงเสน่ห์กับคนคนนั้นนะคะ แต่เป้าหมายของคุณคือใจหนึ่งอะครึ่งหนึ่งของใจมันยังรอคนเก่าอยู่ แต่ก็ใจหนึ่งก็ยังหวังว่าคนใหม่ที่เข้ามา คือถ้าคนเก่ามันไม่กลับมานะ ในความรู้สึก ถ้าคนเก่ามันไม่กลับมา หวังว่าคนใหม่จะเข้ามาแทนที่คนเก่าได้ หรือ ต้องดีกว่าเดิมอะนะคะ 2 เหรียญ นั่นแหละ 2 เหรียญ 2 ไม้เท้า Lovers คือส่วนที่ เหมือนแบบว่า มันต้องเป็นอะไรที่ชั่งใจนะคะ ชั่งใจเลยระหว่างคนใหม่และคนเก่า ต่อไปคนรักเก่าของคุณสถานการณ์ความรักเป็นยังไงบ้างคะ Queen of Wands Page of Swords 5 เหรียญ 7 ไม้เท้า แล้วก็ 8 ดาบนะคะ สำหรับฝั่งเขานะจะคนที่มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของเขาจะเป็นชาวธาตุ ไฟนะคะ แล้วก็ชาวธาตุลม หรืออาจจะหมายถึงตัวเขาเองก็ได้นะคะ ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ กุมเมถุนตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เนาะ เรื่องความรักหรือสถานการณ์ความรักของเขา มันเหนื่อยๆ มันนอยๆนะคะ มันเหงาๆ มันหงอยๆ โดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่เจอคนที่ถูกใจ คนที่เข้ามาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ คือแทบจะปิดประตูตัวเองนะคะ แทบจะปิดประตูตัวเองด้วยซ้ำ คือมองว่ามีเรื่องอื่นที่นอกเหนือจากเรื่องความรักด้วยแหละ ที่ทำให้เขาจะต้องคิดมาก คิดหนักนะคะ ก็กล้ากลัวๆที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ อาจจะ1บาดแผลที่ผ่านมาหรือ2นะคะ สิ่งที่เคยทำผิดเอาไว้ อีกอย่างหนึ่งคือ มันไม่มีคนที่ใช่จริงๆเข้ามาด้วยแหละ มันเป็นอะไรที่แบบทนเหงาได้อะ คือมันเป็นฟีลลิ่งที่แบบว่า ทนเหงาได้ เหงาไปแบบนี้นะคะ เป็นฟีลเหงาเหงาอ่ะ เป็นฟีลที่แบบ lonely ความรักก็ยังไม่เจอคนที่ถูกใจ ยังไม่เจอคนที่ใช่นะคะ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งค่ะ ไม่ไปถึงไหนนะ ถามว่า โมเมนต์ความรักของใคร work กว่า ก็น่าจะเป็นด้านฝั่งคุณนะคะ ต่อไปความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในเดือนสิงหาคมนี้ เป็นอย่างไรบ้าง อยากกลับมาไหม ยังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่านะคะ ยังมีสองมีอะไรไหม 2ถ้วย 7ถ้วย Wheel of Fortune เขาอยากจะกลับมาไหม 6ถ้วยนะคะ 4เหรียญเขายังไม่เคยลืมคุณเลย คุณอยู่ในความคิดของเขาไม่ตลอดเวลาแต่ก็ เป็นบางครั้ง ก็ยังอยู่ในความคิดในความคิดถึงของเขานะคะ เนี่ย 4เหรียญคือเขายังไม่เคยลืมคุณเลย ความรักที่เขามีต่อคุณมันยังเป็น2ถ้วยนะคะ เป็น2ถ้วย เป็น6ถ้วย อยากคืนดี อยากกลับมาคืนดี อยากเคลียร์ใจ ถ้าเป็นไปได้อยากจะกลับมาคบนั่นแหละ แต่เขาคิดหนักคิดมากคิดหลายอย่างนะคะ 1อย่างที่บอกค่ะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียวที่เขาคิด มันเป็นเรื่องการงาน เป็นการเงินสุขภาพต่างๆ อะไรก็ไม่รู้นะคะ หลายสิ่ง ที่เขาต้องคิด ที่ต้องโฟกัส แต่ส่วนหนึ่งที่อยู่ในความคิดของเขาก็คือคุณ และโยงไปอีกนะคะ ที่คิดถึงคุณเนี่ย คือถ้ากลับมาจะได้หรือเปล่า หรือจะยังไง จะมีปัญหาอะไรไหม หรือจะทำอะไรให้มันแบบ ไม่โอเคอีกหรือเปล่านะคะ มันหลายปัจจัยนะ ดูในความคิดของเขาแล้วมันเยอะ มันหลายสิ่งนะคะ แต่ ถ้าโมเมนต์ของเกณฑ์การกลับมาก็ค่อนข้างสูง หนึ่งคือความคิดของเขาเลยอันดับแรก แล้วก็ความรู้สึกนะคะ ต่อไปคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา Queen of Pentacles 2 ดาบ 8 ถ้วย 2 เหรียญ เห็นไหม 2 เหรียญความไม่แน่ใจ 2 ดาบ 2 เหรียญ ความไม่แน่ใจ ความสับสน ความลังเล ความโลเลใจนะคะ จะยังไงดี คนใหม่ ก็ดีนะ คนใหม่ถือว่าโอเคเลยอะนะคะ ส่วนคนเก่าก็เป็นความรักที่ยังไม่ลืม นะคะ ส่วนเรื่องของการตัดสินใจก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ ปล่อยไปก่อน ปล่อยให้มันเป็นไปเรื่อยๆอย่างนั้นก่อนนะคะ อยู่ที่ว่าคนเก่าเขาจะ แสดงตัวหรือแสดง ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมาไหมเอาจริงๆถ้าเขากลับมา โอกาสที่จะกลับไปคืนดีกันก็ค่อนข้างจะสูงมากๆเลยนะคะมีเกณฑ์ว่าจะตัดคนใหม่ได้ด้วยซ้ำนะ โอเคสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจอยากจะบอก8ดาบกล้ากล้ากลัวกลัวไม่กล้า กล้ากล้ากลัวกลัวจะเข้าหาคุณคุณจะยังอยากคุยกับเขาไหม คุณจะยังรู้สึก สองถ้วยความรักที่มันเหมือนเดิมกับเขาอยู่หรือเปล่า บวกกับสิ่งที่เขาเคยทำผิดกับคุณไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะคุณจะยังโกรธอยู่ไหมคือเขาคิดเยอะนะคะคิดเยอะคิดหนักมากคิดหลายสิ่งเลยนะต่อไป บทสรุป คนรอรักเก่า ชาวกุม 7ไม้เท้ากำแพงกั้นกลางระหว่างคุณกับคนเก่า4ไม้เท้า การคอมมิตเมนต์คือความสัมพันธ์ใหม่มันก็โอเคความสัมพันธ์เก่าก็ยังลืมไม่ได้2เหรียญอีกแล้วความไม่แน่ใจ การยึดติดหรือการลืมไม่ได้หรือยึดติดกับคนเก่าๆและการกลับมาของคนเก่า เกณฑ์การกลับมาค่อนข้างสูงเลยนะคะ ต่อไป ไพ่ความรัก <coughs> ไพ่ความรักนะคะ Forgive and learning love yourself first you deserve love นะคะ ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาคือเหมือนกับว่าสิ่งที่ ผ่านมาเนี่ย ข้อเสียข้อผิดพลาดสิ่งที่เคยทำไม่ดีต่อกันก็อยากให้อโหสิกรรมนะคะแล้วก็ให้อภัยกันเป็นการที่จะกลับมาเคลียร์ใจนั่นแหละแต่สิ่งที่มันติดอยู่ในใจที่มันเป็นกำแพงอยู่ก็คือความรู้สึกผิด นะคะความรู้สึกผิดความรู้สึกกลัว ว่าอีกคนนึงจะยังโกรธอยู่ไหมหรือจะมองยังไงนะคะ Love yourself รักตัวเองก่อนและอย่าลืมว่าคุณเป็นคนที่คู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีเหมือนกันดังนั้นตัดสินใจแล้วก็คิดดีๆในวันที่เขาจะกลับมานะคะว่าคุณจะเดินไปทางข้างหน้าหรือกับคนใหม่หรือ ไปอีกทางหนึ่งกับคนเก่านะคะ ต่อไป 12 ราศี ราศีใดจะกลับมาบ้างนะคะ และไพ่จะสื่ออะไรกับคุณนะ เริ่มที่เมษนะคะ เมษจะกลับมาไหมคะ Nine of Cups 3 ดาบ 7 เหรียญ 5 ไม้เท้าขออีกใบ Temperance ก็ยังสับสนคือเขาเจอกับความรักครั้งใหม่ด้วย1 2 คือ 3 ดาบ ตัดสินใจไม่ได้ขอดูไปก่อน ขอดูสถานการณ์ไปก่อนสำหรับเดือนสิงหายังไม่มีท่าทีที่จะกลับมานะคะ อยู่ในกระบวนการของความคิด ต่อไป พฤษภ Ace of Wands The Moon ยังโกรธโกรธเคืองเคืองเกณฑ์การกลับมาช่วงเดือน สิงหาเนี่ยนะคะ อนาคตอันใกล้ยังไม่มี มองว่ายังต้องรอไปก่อน บวกกับว่ายังมีกำแพง ต่อกันนะคะ กำแพงของความเคืองใจตรงนี้แหละ สำคัญเลย คือไม่รู้จะพูดอะไรยังไง ไม่รู้จะต้องสื่อสารยังไงนะคะ มองหน้าไม่ติด ไม่รู้จะต้องมองหน้าเห็นหน้าแล้วจะต้องทำหน้าแบบไหน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไป เมถุน เมถุนกลับมาไหมคะ Empress 4เหรียญ 3เหรียญ 3ไม้เท้า โห ทำไม ใจเขาดูเหมือนกับว่า ลังเลเหมือนกันนะ คือ ยังไม่กลับนะคะ ยังไม่กลับแต่ก็ยังไม่ลืม ยังนึกถึงอยู่ในเดือนนี้ถามว่าถ้ามีชื่อคุณขึ้นมาเนี่ย หรือมีใครที่แบบว่าชื่อเหมือนคุณเนี่ย แน่นอนว่าเขายังนึกถึงคุณยังจำคุณได้นะคะ ยังไม่เคยลืม และก็ยังไม่คิดที่จะลืม แต่ ยังไม่มีโมเมนต์ที่จะกลับมาด้วยนะคะ บวกกับปัจจุบันเขามีคนที่กำลังคุยอยู่ ยังไม่ได้คบนะคะ คุยเป็นคนคุยน่ะ ต่อไปกรกฎ กรกฎกลับมาไหม สี่ไม้เท้า แฮงแมน อ๋อ กรกฎเนี่ย มีความรักครั้งใหม่ไปแล้วนะคะ มีแฟน มีการคอมมิตเมนต์กับคนใหม่ๆไปเรียบร้อยแล้ว บวกกับความรู้สึกหลายๆอย่าง เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากย้อนกลับไปถึงอดีตนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเจ็บปวดสำหรับเขา ถ้าลืมได้หรือก้าวไปข้างหน้าแบบ ว่าไม่ต้องคิดอะไรได้อะ ก็คือ ดูเขาจะ ไปด้านนั้นมากกว่านะคะ ต่อไปสิงห์ 5เหรียญ King of Pentacles Ace of Wands The Sun อาจจะได้มีเกณฑ์การคุยนะคะ แต่ต่างคนต่างก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ ต่างคนต่างเริ่มต้นชีวิตใหม่ เหมือนจะเป็นเรื่องของการเคลียร์ใจมากกว่า ต่อไปนะคะ กันย์กลับมาไหมคะ Page of Pentacles 4เหรียญ Ace of Pentacles 9ไม้เท้า คิดถึงนึกถึงไม่เคยลืม อยากได้โอกาสในการพูดคุยสื่อสาร แต่ติดอยู่ตรงกำแพง กำแพงของการบล็อกความรู้สึก หรือบล็อกในเรื่องของโซเชียลที่จะติดต่อสื่อสารกันนะคะ ต่อไป ตุล จะกลับมาไหม Ace of Swords Queen of Swords Lovers ตัดใจจากอดีตที่ผ่านมานะคะ เขาพยายามจะตัดใจจากอดีตที่ผ่านมานะคะ เดินหน้าต่อกับคนใหม่ๆ ที่กำลังเดทอยู่ นึกถึงแต่เป็นความนึกถึงหรือคิดถึงในด้านที่ ไม่ใช่เชิงบวกเท่าไหร่นะคะ ไม่ใช่เชิงบวกต่อความสัมพันธ์ ต่อไปพิจิก พิจิก King of Pentacles Knight of Wands Justice Ace of Wands ต่อไป โอ้โห ทำไมต้องทิ้งท้ายด้วยสี่ดาบด้วยเนี่ย สี่ดาบ ก็คือชัดเลยว่ายังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรจากเขานะคะ ยังไม่กลับมานะ ยังไม่กลับมา อยากอยู่อย่างสงบ คิดอย่างสงบหรืออยู่กับตัวเองมากกว่านะ ต่อไปนะคะ ธนู ธนูกลับมาไหม 8ถ้วย Magician 2ไม้เท้า Nine of Pentacles เขาเดินหน้าแล้วก็เลือกที่จะหันหลังให้กับความรักนะคะ คือตอนนี้เขาก็ยังคงหันหลังอยู่ และขอมองหรือโฟกัสไปข้างหน้า เพราะข้างหน้าก็เจอคนที่ถูกใจนะคะ เจอกับคนใหม่ๆที่ถูกใจ มากกว่า1คน ต่อไปนะคะ มังกร มังกรกลับมาไหมคะ Queen of Wands 5ถ้วย คิดถึงแต่เป็นความรู้สึกคิดถึงที่เป็นความรู้สึกที่รู้สึกผิดเห็นไหม 9ดาบด้วยนะคะ ความรู้สึกที่รู้สึกผิด ยังไม่กลับมานะคะ เขายังแบบ balance ความรู้สึกของเขายังไม่ได้นะ แล้วก็ความคิดด้วยนะคะ ปัจจุบันเขาก็เจอกับเรื่องราวที่ไม่โอเคด้วย โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพนะคะ ต่อไปกุมภ์ 4ถ้วย 4ดาบอีกแล้วอ่ะ กุมนี่คือมาเน้นมากเลยว่า4ดาบนะคะ เกณฑ์การกลับมาตอนนี้ยังไม่มีนะคะ แต่ถ้าเขากลับมามันจะเป็นในเรื่องของเรื่องของพันธสัญญาบางอย่าง อย่างเช่นหนี้สินนะคะ 2คือผลประโยชน์นะคะ 3คือเรื่องของมือที่3หรือเข้ามาแบบเล่นๆเล่นๆเช็คเรตติ้งหรือว่าดูเชิงประมาณนั้นนะคะ ต่อไป มีน 6ไม้เท้า Justice 8ดาบ โอ้เขาคิดอยากจะกลับมา แต่เขาไม่กล้า กล้ากลัวกลัวจะกลับมาดีไหม จะยังไงดีนะคะ เพราะจบกันแบบไม่ค่อยสวย จบกันแบบที่ไม่คิดว่าจะจบนะคะ ความสัมพันธ์มันเร็วมาก บอกกับปัจจุบัน เขาเองก็มีตัวเลือกหลากหลาย แล้วก็คิดว่าคุณน่าจะมีแฟนใหม่ไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ โอเค คลิปของกุมก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ